โอ้ ห้ามเว้ย เป็น ตัวติดไหม
เฮ็ดหยังมันอีกบาดนี่
โอ้ยป๋ารถดับเด้อนี่
เอา
ไปส่งสินค้าอยู่ปากทางบางยานี่แม่ผมจะได้จูงเขามานี่เอา โอ้ย
แบตมันเบิดบ่
ย่านมันสาดบ่เข้าแล้วครับเมื่อคืนผมก็สาดไว้อยู่
แม่นบ่ มัน บ่แม่นหัวชาร์จมันเสียบ่
โอ้ยหัวกระสือใหม่ๆเนาะฮือ
มึงจูงมาได้ไสนี่
พูดแล้วตั้งแต่ปากทางพุ่นแล้วเบิ่งเหงื่อข่อยในพุ่นเปียกก็เรา
ไปส่งของไส
ที่ร้านค้านี่ครับ
โอ้ร้านค้าทางเข้านี่บ่
แม่นเขาเจ้าสั่งกันจักน้ำสาลายแดงสบู่เยื่อไผ่ชิงหลิงยาสีฟันเอตาเซนบุญมาฟาดโกบุญมามิกฟอร์ด โทรมาสั่งตั้งแต่บ่ายพุ่นละ0856471234หั่น
โอ้ บ่
ครับเลยเพิ่งเอาออกไปส่งนี่รถก็มาดับจ้อย
กูว่าหัวชาร์จมันเสียน่ะนี่ซื้อไหม
โอ้ย แนวใดเว้ย เออป๋าสินค้าที่ส่งมื้ออื่นนั่นผมขอเหมาหมดเลยเด้อผมสิส่งผู้เดียวดอก
เอา คือจะไปหลายแท้
อุ้ยขอเทื่อเดียว
ผู้อื่นเนี่ยสนะ
อุ้ยผู้อื่นก็สร้างดอกขอให้ข่อยงวดเดียวอีหลีข่อยจะไปส่งผู้เดียวดอก
ไปบอกมันอยากมาสวยติ
เออ
ว่าอยู่นี่เนี่ยมึงก็มีเงินใส่บ่ <laughs> โอ้ยบักเป๋า
มันสิฮอดสิ้นเดือนแล้วแม่ป๋า
นั่นกูว่าตัว
งวดรถก็ 2-3 คันพุ่นจักรยานคันผีปอบนี่อีก
เออ
ค่าน้ำค่าไฟอีก
เออ
ค่าอยู่ค่ากินอีกผมเบิดแล้ว
นั่นแล้วยามมีเงินกับหูจักเก็บได้แม่ แล้วมีแต่ใส่กับใส่เว้ยเบิ่งเอาเด็กน้อยสมัยคู่มือนี่เอาหนึ่งข้าวเป่าไฟก็บ่เปลี่ยนกับข้าวกับน้ำซื้อกินอย่างเดียวอยากได้หยังซื้อกินอยากได้นั่นก็ซื้อ งวดรถมื้อนั้นรถซื้อมาสองคันสองคันสามคัน บาดนี้งวดเด้บาดนี้ยามฮอดสิ้นเดือนมาก็จังซั่นแล้วเก็บสั่นตัว มีเงินเก็บหลายปานใดล่ะนี่
เทื่อแรกกันอยู่ในบัญชีมันก็มีอยู่ยามปลาโอนให้หั่น
เออ
บัดพอฮอดสิ้นเดือนมาผมก็ได้ออกมาใช้คือเก่า
นี่จังซั่นแล้ว
ยามใดยังสิมีเงินเก็บฮอดแสนนำเขาจักเทื่อซั่นเด้เดี๋ยวนี้โอ้
เงินเก็บฮอดแสนว่าติ
ครับ
คันอยากมีเงินเก็บฮอดแสนเนี่ยมันบ่ได้ยากปานใดเด้เงินแสนนึงเก็บ3 เดือนนึง
โหแม่นแล้วเจ้าเนาะเบิ่งผมเนี่ย ผมสิไปหาทางใดเอา
เอา ก็หาคือเก่านี่แหล้วก็เฮ็ดงานไปคือเก่าก็ใช้ไปคือเก่านี่แหละแต่ว่ามันต้องประหยัดเข้าใจบ่ เดือนแรกนี่เนาะ
ครับ
เดือนแรกนี่ มึงมีรายได้เข้ามาปั๊บเก็บสักก้อนมื้อนึงนี่
ครับ
แล้วก็ประหยัด อยากกินหยังก็อดเอาอยากได้หยังก็อดเอากระสันมันก็บ่มีเงินเก็บแม่นบ่ซั่นน่ะ
ครับ
เดือนที่สองมึงก็เก็บอีกมื้อนึง
เดือนสองก็ 10,000
เฮ็ดคือเก่า แม่นบ่ล่ะ
เดือนแรก10,000เดือนสอง10,000
เออ
แน่ แล้วเดือนที่สามเด้สั่นมันจังไดมันสิฮอดแสน
เอา เดือนที่สามมันก็เก็บ 80,000 ซั่นตัวคือสิซัวแท้
แม่นได้ล่ะเนาะว้า3 เดือนมีเงินแสนหนึ่ง
เออ
โอ้ยป๋าเจ้าก็เว้าโพดเนาะเฮ้อ
ไม่ได้ซัวแท้
ก็จะไปเก็บจังไดมันจังสิฮอดแสน
หายืมมาใส่สันตัว
เดือนแรก10,000แม่นบ่ เดือนสอง10,000
เออ
เดือนสามจะได้ขัดลาดมา80,000เอา
แสนหนึ่งบ่สั่น
ก็แสนหนึ่งอยู่เจ้าขึ้นเงินเดือนให้ข่อยบ่สั่น
ห่วยหายืมมาใส่สักวันแล้ว อยากมีเงินเก็บเด้
โอ้เนาะ
เรื่องเขามาเช็คเอาแต่เช้า
ครับ
ไปแต่เช้า ตื่นสายบ่ทันบักลุยเด้
เออผมของวดเดียวนี่แหละผมไปส่งเบิดเลย
<laughs> แต่มันฮอดมื้อสักวันมันจะทันเขาบ่นะ
ทันเชื่อผมโลด
อืม